อีกแล้ว สาธุ สาธุ โยมเจริญสุขเจริญพร
เทืองมิวสิคครับ
โยมก็
อันนี้เจ้าของเครื่องนะครับ
แบ่งโรยเลย เสียบปักอธิษฐานโยม
เทืองมิวสิค
เพราะว่าเป็นงานบุญที่
บ้าน
ส่วน
บัวถนนครับ
เป็นการสมทบ
รถแห่
สมทบบุญเพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสถานที่วัด และก็จะเป็นการถวายให้กับพระสงฆ์องค์ท่านที่มาร่วม ตุยนา เคยชมไหมไหน
ที่เครื่องอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย
ถ้าชมหวยก็นุ่มๆ อีก
เดี๋ยวผมจะได้ถ่าย
ถ่ายรูป
เปิดยังไง
ไม่ว่ากัน เพราะว่า
พามาชมเครื่องเสียงนะครับ ของรถแห่เทืองมิวสิคครับ สนใจโทรได้บ้านบัวถนนครับ
มันเป็นหลักนะโยม
ตำบลสูงเนิน
เป็นหลักความ
นี่นะครับ เครื่องปรุงเขานะครับ
เพราะว่าคนยุคสมัย
โอ้ ยี่ห้อคราม เห็นแต่ข้างหน้านะ เพราะว่าข้างหลังมันไม่เห็นครับ
เพราะว่าเอาไว้
เห็นครับ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ ถ่ายไม่หมด เพราะมันใหญ่มาก
โยมรับพรเด้อ
เทืองมิวสิค บ้านบัวถนน
บ้านตะรูป บ้านแตรก บ้านอุ้ยเตอ นี่ให้โยมเป็นการที่ถ่ายภาพสร้างภาพเอาไว้ แต่สร้างภาพมายังไม่ก็คือเจอโยมสร้างภาพแบบนี้
จะนับวัด ทมคลังถ่ายหมด
ด้วยทีนี้แต่กิทา មនុស្សមានបាបต้องធ្វើបុណ្យ គេថា คนมีบุญสร้างภาพ คนมีบาปต้องสร้างบุญโยม គេថាចុះ មនុស្សមានបាបต้องสร้างបុណ្យ យ៉ាងផងឯងឯចេះโยม เพราะว่าชำระโยม ដែលโยมមកនេះមានទៅថាបាបឯโยม และไอ้เกิดមកពីដើមមិនមាន มันคือไม่มีทรัพย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ វាមិនមាន ឯងក៏ต้องមកប្រកបអាបត្តិត្រេះឲ្យชำระบาปទុក មកធ្វើបុណ្យโยม
รับพรเด้อ